สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองใบงานที่ 3 เรื่องวาล์วกันกลับ 2 ทาง ภาษาอังกฤษเรียกว่า OR gate valve นะครับ โดยวงจรก็ประกอบไปด้วยวาล์ว3/2 3 ตัว OR gate 1 ตัว แล้วก็กระบอกสูบ 2 ทาง 1 ตัวนะครับ รูปวงจรก็ต่อประมาณนี้ เรามาดูแผงวงจรของจริงเราเลยนะครับ เริ่มแรก เราก็เอาลมจ่ายให้วาล์ว2ตัวนี้ เราจะใช้วาล์ว2ตัวนี้ในการจ่ายไปให้กับ OR gate valve นะครับ ตัวซ้ายนะครับ รับลมไป ตัวขวา รับลมนะครับ ซ้ายก็จะเข้าด้านซ้าย โดยตัว OR gate ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะมี input นะครับ 2 อัน in 2มี in ซ้ายกับ in ขวา แล้วก็ out นี่ต่อไปใช้งานนะครับ ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของ OR gate ซึ่งผมต่อไว้ละ เพราะว่ามือเดียวมันไม่ถนัดนะครับ ก็โดยดูด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านซ้ายตรงนี้ที่ออกจากวาล์วด้านซ้าย เราก็จะไปเข้า in ซ้ายตรงนี้ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ไปเข้าด้านซ้าย เสร็จแล้วตัวขวาก็จะไปเข้า in ด้านขวานะครับ ก็มาหาวาล์วตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นจากตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปเข้าด้านขวานะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็คือ out นะครับ ก็จะไปเข้ากระบอกสูบนี่นะครับ เราใช้กระบอกสูบตัวนี้ นี่นะครับ เข้ากระบอกสูบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลืออีกตัวหนึ่ง เราจะใช้แผงด้านขวาตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งปิดนะครับ ก็เหมือนเดิมเอาลมเข้ารูไหนก็ได้นะครับ ก็เข้าตรงจุดต่อหมายเลข 1นะครับ ลมเข้านะครับ แล้วก็ออก 2นะครับ แล้วก็ไปทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วสำหรับการต่อ เดี๋ยวให้นักศึกษาไปตอบคำถามในใบงานได้เลยนะครับ